ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
รับทราบ
โอ้ยซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้ว วู้ เป็นซอมบี้เราเป็นซอมบี้แล้ว <laughs> มาแล้วเว้ยลุมมันนี่แหละเอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> สวัสดีครับผมอาร์ตปืนลม Call of Duty Warzone อัปเดตใหม่มาอีกแล้วโอ้โหผมหลงรักเกมนี้จังเลยฮะอัปเดตใหม่มาให้เล่นกันอย่างต่อเนื่องไม่เบื่อกันเลยทีเดียวนะครับเนื่องด้วยช่วงนี้ใกล้สิ้นเดือนตุลาตุลาคมเป็นช่วงแห่งเทศกาล Halloween นะในเกมก็มาเลยพร้อมกับธีมเอ่อ Haunting of Verdansk นะฮะนั่นก็คือความหลอนแห่ง Verdansk นะ Verdansk นี่คือชื่อด่านนะฮะเป็นชื่อด่านใน Warzone นะครับเป็นแผนที่ เปิดให้เล่นแล้วตอนนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาจนถึงวันที่ สาม November เรียกว่าอะไรวะ November พฤศจิกาเออ ใช่ไหมวะ ใช่ถามใครวะเนี่ย <laughs> ไป continue ไปมีอะไรใหม่บ้างนะฮะ อุ้ย Happy Halloween Here is tree to study art นะฮะได้กระติกถังอมยิ้มมาห้อยปืน โอ้โห มันจะอลังการไปไหนเนี่ย เฮ้ย อันนี้เป็นเหมือน mini season pass มาให้เราเลยนะฮะ ส่วนมากจะเป็นพวกพวงกุญแจห้อยปืนนะ เป็น charm นะครับ เอ้ย มี skin ปืนให้ด้วย หนึ่งกระบอกนั่นคือปืนโอเดนนะฮะ อุ้ยเท่ว่ะ สีดำขาวลายหัวกะโหลก โอ้ยยังหลอน โอ้ย อันสุดท้ายครับ เป็นมีดปังตอ มีเลือดใครก็ไม่รู้ติดอยู่ด้วย โอ้โห เท่ว่ะ คือของรางวัลแต่ละชิ้นเนี่ย ก็จะอยู่ในด่านนะ เราต้องไปตามหาเอาเองใช่ไหม นี่ ถ้าอยากได้อันนี้ก็ต้องไปหาที่นี่ หาที่นี่ อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วถ้าเราสามารถเก็บของรางวัลได้ครบทั้งด่านแล้วเนี่ย สิบหก ชิ้น เราก็จะได้ skin ปืนตัวนี้ฮะ โอ้โห เท่ว่ะ โอ้โห สวยว่ะ สีสันจี๊ดจ๊าดโดนใจ มีอัปเดตอะไรอีกในร้านค้าฮะ ในร้านค้าไปดูเลย The Texas Chainsaw Massacre เฮ้ย อันนี้มัน โอ้โห ชื่ออะไรนะ ไมเคิลเมเยอร์ เฮ้ย โอ้โห มันมาโผล่ใน Warzone ได้ยังไงเนี่ย โอ้โห เท่เลย มาเป็นตัวละครเลยฮะ พร้อมกับอาวุธปืน แน่นอนฮะ ในหนังนี่เขาใช้เลื่อยใช่ไหม ในเกมก็ต้องเป็นปืนนี้เลย chainsaw เป็นปืนที่แต่งเหมือนเลื่อยเลยอะดู โอ้โห เท่มาก อีกกระบอกหนึ่งเป็น เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ อาวุธระยะประชิดเป็นค้อนน่ะ เฮ้ย ชอบอ่ะ มีเสียงแตรรถด้วย อ้าว เป็นยังไงลองฟังดู เสียงเหมือนหมูเป็นเบาหวานนะฮะ อูดอีดอูดอีดอะไรวะเนี่ย โอ้โห โคตรหลอนเลย เดี๋ยวถ้าไปเล่นในเกมนี้น่าจะหลอนน่าดู มีอะไรอีก ซอ เอ้ย ผมเมื่อกี้ว่าพีคแล้ว ซอมาโผล่ในเกมนี้ด้วยนะฮะ มาเป็น skin ตัวละครเลยครับ อันนี้คือซอแบบ full size นะฮะ ตัวใหญ่มาเลย ทุกทีมันจะตัวเล็กๆ ปั่นจักรยานเด็ก skin ปืนครับ ว้าว โอ้โห หลอนได้ใจเลย skin ปืน อีกกระบอกหนึ่งเป็นลูกซองครับ โอ้เป็นมีดที่เหมือนเลื่อยเป็นสว่านด้วยนะฮะ ปลายมันน่าจะเป็นสว่านควงๆได้อุ้ยเท่ว่ะมีอะไรอีก โอ้โหอันนี้ใครวะเนี่ย ด็อกเตอร์คาร์ลอฟไลฟ์ด็อกเตอร์คนนี้เขาเป็นใครแต่ว่าโอ้โหชุดชุดได้อยู่นะ ชุดเหมือน คนเป็นโรคนะฮะต้องต้องพกหน้ากากแล้วก็มีถังออกซิเจน ติดตัวอยู่ตลอดเวลาอุ้ยแต่ skin ปืนเท่มาก โอ้เฮ้ย เอาเอาอันนี้ซื้อเลยบอกเลยโอ้โห เฮ้ยโคตรเท่เป็น เอ เค ชุดหน้าที่แบบล้ำจัด พระเจ้าช่วยโอ้โหมัน จ้าบสุดยอดมากๆแล้วแสงปืนเป็นลำแสงไฟฟ้านะฮะดูที่มันวิ่งจิ๊ดๆอยู่นี่ อีกกระบอกหนึ่ง เป็น เอ็ม พี เจ็ด นี่ก็เท่ว่ะ โอ้โห skin โอ้มีดไฟฟ้าด้วยเอาเข้าไปโอ้เท่มากเท่มากมันต้องโดนฮะมันต้องโดน bundle นี้ พลาดไม่ได้ครับผมบอกเลยว่าผมน่าจะทำคลิปแยกออกมาทั้งสามคลิปนะฮะแต่ละ bundle นะทั้งไมเคิลเมเยอร์นะซอ แล้วก็เป็นด็อกเตอร์คาร์ลอฟมีอะไรเข้ามาขายในร้านค้าอีกบ้างไม่มีอะไรฮะหลักๆก็น่าจะเป็นเนี่ยฮะสามทหารเสือ แห่งความหลอนแล้วก็จะมีโหมดใหม่โผล่เข้ามานะฮะอันนี้เป็นโหมดเดิมปกติของมันก็คือ Battle Royale แล้วก็ Plunder ลงไปยิงกันเพื่อเก็บเงินอันนี้เป็นโหมดใหม่นะสองอันข้างล่าง Battle Royale Trick or Trio ก็คือเป็นโหมดสามคนนะฮะแต่ว่าด่านเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นโหมดกลางคืนหรือเปล่าก็น่าจะประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าที่น่าเล่นที่สุดเลยก็คือนี่ฮะ Zombie Royale ซึ่งโหมดนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่านะครับเล่นแบบเป็นทีมอ่ะตอนนี้ไม่มีเพื่อนอยู่เนี่ยเอาไปกดหาทีมเอาข้างหน้าแล้วกันฮะลุยกันเลยดีกว่าในโหมดนี้นะฮะอ๋อถ้าเราตายเราจะกลายเป็นซอมบี้แล้วซอมบี้เนี่ยถ้าเก็บแอนตี้ไวรัสจากศพของผู้เล่นได้จะได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้ารอดชีวิตเป็นคนสุดท้ายก็ชนะไปเฮ้ยน่าสนใจว่ะ เอาเอาเอาเล่นเล่นเล่นเดี๋ยววันนี้เรามาลองของกันก่อนนะตอนนี้ยังไม่มีใครเล่นด้วยเดี๋ยวค่อยมาลุยกันเต็มเต็มโหมดกันอีกทีเดี๋ยวเราต้องไปเซตอาวุธก่อนหรือเปล่าเราจะไปลุยกับซอมบี้เนี่ยต้องเซตอาวุธเอาอาก้าไปอะอาก้าแล้วก็ยิงซอมบี้ใช่ไหมเอาลูกซองแล้วกันลูกซองที่เราเพิ่งปลดล็อกไป เอ เอ ทเวล นี่เอาอ่ะด่านกลางคืนนะเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ สดสดร้อนๆฮะ ไม่ได้มีการหาข้อมูลใดๆมาก่อนทั้งสิ้น เปิดซิงกันสดๆอย่างนี้เลยเฮ้ย โอ้โหด่าน ตอนนี้เกมยังไม่เริ่มนะฮะเดี๋ยวรอ นับถอยหลังห้าสิบวิก่อน โอ้โหด่านกลางคืนสวยว่ะ โอ้โหทั้งสวยทั้งหลอน มองอะไรไม่เห็นเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปลี่ยน feel มากทุกทีมันเป็นด่านกลางวันมาตลอดเลย เพื่อนเราเวลอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเวลเยอะกว่าผมอีกแสดงว่าเขาต้องเก่งเขาน่าจะต้องมีฝีมือ
Training is over. Time to see what you have learned.
Hello my friends.
Hey.
Yeah, are you ready?
Yeah, what's up?
Hey, hey, hey. อ้าว เอ้า โอ้โหกำลังจะลุยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห Call of Duty คุณทำอย่างนี้กับผมได้ไงเนี่ย ผมกำลังสนทนาอยู่กับเพื่อนร่วมทีม เอาละเว้ย เอาละเว้ย เราจะไปฟาดฟันกับเหล่าซอมบี้ เฮ้ยทำไม frame rate เหลือแค่เก้าสิบไม่เอาดิ ไม่เอา ใจคอไม่ดีเลย
Zombie Royale.
ด่านกลางคืนมันกินสเปคก ว่า
All right.
Go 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 จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ฟังจากเสียงร่ม ไม่น่าต่ำกว่าแปดแสนตัว
One
สัตว์เอ้ยไม่ทัน
zombie. Yes.
โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไปแล้ว ขับรถหนี <laughs> คนเยอะเกิน ขอหาปืนก่อน โอ้ย มันต้องเล่นกับเพื่อนนะครับโหมดเนี้ย อันนี้ถือว่ามาลุยทางไว้ก่อนแล้วกัน ว่าโหมดนี้มันอะไรยังไง ตอนนี้ก็เก็บเงินชุบชีวิตเพื่อนกัน อ้าว เฮ้ย ตายกันหมดเลยไม่เอาดิ ไม่เอาดิ นี่เราต้องคอยระวังซอมบี้ด้วยนะเนี่ย เห็นไหมว่ามันจะมีบอกอยู่ว่ามีซอมบี้อยู่ทั้งหมด ตอนนี้สามสิบกว่าตัว ใจเย็นเพื่อน ตังจะครบแล้ว ตังจะครบแล้วเหลืออีกนิดเดียว หลอนเว้ย เราต้องเอาเงินไปรวมกับเพื่อน แล้วก็ชุบชีวิตมันมา โอเค เดี๋ยวเหลืออีกสองนาทีกว่า airdrop จะตกฮะ รักษาชีวิตไว้แถวนี้กัน มีมนุษย์อยู่หกสิบคน ซอมบี้อีกยี่สิบแพ้ละเฮ้ย มีคน มีคนอยู่ข้างใน มีคนอยู่ข้างใน มีคนอยู่ในนี้ มีคนอยู่ในนี้ เอาตายเลยตัวเดียว สวย มันโอ้โห มันเอา snipe เล็งคนฟากนู้นนะ เอา ขอได้ไหมขอ snipe ได้ไหม ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาผมขอนะโอเค
Enemy U A V overhead.
เฮ้ยกล้อง กล้องความร้อนด้วยว่ะ
Enemy U A V overhead.
โอ้โหเพื่อนยิงทีวงแตกเลย โอ้โหผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยปืนนี้ กระสุนลอยช้าอยู่นะเนี่ย โอ้โหเห็นคนเต็มเลยนะ ทั้งคนทั้งซอมบี้อะตอนนี้ดูดิ เอาแล้วเอาแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว เกาะแตกอ๋อโดนหัวแค่เกาะแตกฮะปืนนี้ อยากได้ snipe ที่มันเป็น sniper จริงๆอันนี้มันไรเฟิลคานเหวี่ยงกระสุนมัน ไม่เท่าไหร่ กระสุนมันลอยช้ามากเลยอะ ผมเล็งเต็มหัวมันเลยนะ โอ้โหเพื่อนสายห้าวเหลือเกินระวัง โอ้โหนั่นไงนั่นไง
Gas is moving in. New safe zone located.
ฉันไม่มีเงินจะไปชุบนายแล้วนะให้ตายสิ อุ๊ยไอตัวนั้นเห็นผมแล้ว
Your teammate is a zombie. Help them regain their humanity.
ใครขับรถมา
Friendly drop bag headed your way.
คนขับรถไปนู่นแล้วเปลี่ยนปืนด้วย
Grid marked. Let's move out.
เออนี่โอ้โหมันมันต้องใช้คาดิวะ มีคนขับรถผ่านมีคนขับรถผ่าน ขับไปไหนเอ่ย
Less than fifty targets remain.
Heading in.
อยากไปเก็บ airdrop มากเลยอะ หลอนละเดี๋ยวต้องไปเก็บปืนก่อนต้องไปเก็บปืนให้ไว
Heading in.
โอเค ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 
Get to the zone.
เร็วเร็วเร็วทำอะไรวะเนี่ยไม่รอแล้วนะเร็วดิมาดิ โอ้โหเนี่ยมันไม่ได้เล่นกับเพื่อนมันนั่งหงุดหงิดอย่างนี้มันนั่งหงุดหงิดอย่างนี้ มันต้องเอาแล้วไหมมันต้องเอาแล้วไหมไอ้ตัวเนี้ย
Goddamn Jack.
Your teammate is
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
He's dead.
กระสุนลูกซองไม่มี อะไรตกเต็มพื้นเลยวะเนี่ยกระสุนกล่องกระสุนกล่องกระสุนโอเค เก็บไปก่อนกระสุนน่าจะเปลืองอะหมดซอมบี้เนี่ย เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้มาจาก ซอมบี้ไปนู่นแล้วไปต่อเพื่อนไปต่อ
Has regained their humanity.
ตอนนี้เพื่อนเรากลับมาเกิดแล้วเดี๋ยวรอเขาเก็บอาวุธปืนก่อน รอเพื่อนเก็บอาวุธปืนแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ
Got some lethals here.
เร็ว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 ให้ไวให้ไว
Got an assault rifle.
รีบเก็บปืนรีบเก็บปืน มันมากันนู่นแล้วซอมบี้มาแล้วโอ้โหดูมันกระโดด เร็วซอมบี้มาแล้วเร็ว เร็วดิขึ้นมา หลอนเลยหลอนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไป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  ต้องไปหาที่สูงอยู่ฮะ ไปเล่นไหนดีบน airport ไหมบน airport บน airport เล่นได้ เฮ้ยซอมบี้มาซอมบี้มารีบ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 ขึ้นไปรีบขึ้นไป เฮ้ยซอมบี้โดดซอมบี้กระโดด เล่นที่สูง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 เพื่อนเร็ว
Repositioning. Cancel that.
เคลียร์ไหมบนนี้เคลียร์ไหม เออเล่นบนนี้เล่นบนนี้แหละเดี๋ยว
Gas is closing.
วงไปไหนค่อยไปต่อตรงนั้นน่าจะมีคนแล้วไปไม่ได้หรอก
Get to the new safe zone.
เห็นเพื่อน mark ไว้มันอยากไปตรงนู้น ไอ้ซอมบี้ตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ แสดงว่าซอมบี้มันกระโดดสูงเลยฮะหรืออะไรเมื่อกี้มันกระโดดสูงมากเลย น่าจะกระโดดสูงกว่าคนปกติ โอ้เล่นโหมดนี้มันต้องมีรถว่ะ โอ้โหวง น่าจะไปจบที่โล่งฮะเดี๋ยวเรารักษาชีวิตไว้ที่สูงไว้ก่อนแล้วกัน
Moving. Enemy!
มีคนอยู่บนนั้นนะมันยิงกระสุนปืนลงมา เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้อยู่ข้างล่างซอมบี้อยู่ข้างล่าง
Mark the target.
โอ้เสียงมันดังเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยเสียวตกถ้าตกไปนี่คือไม่ต้องสืบฮะตาย โอ้ mark ซะรัวเชียวจะยิงยังไงอะ snipe ก็ไม่มี อ้าว
We're in the safe zone.
ตื่นเต้นว่ะหมดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปชวนลุงตู่ and the gang มาเล่นแล้ว เสียงรถไฟอ๋อรถไฟ มีใครอยู่บนขบวนไหม
Mark out, moving. Disregard left. I see movement.
มีคนเหรอเพื่อน ต้องคอยเช็คดูมันขึ้นได้หลายทาง กลัวคนอื่นมันวิ่งมา เฮ้ยนอกวงเขายิงกันว่ะ นู้นนู่นระเบิดตุบตับตุบตับเนี่ย
Mark the target.
อุ้ยมันมีสไน นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ
Enemy U A V overhead.
มันมีสไนฮะระวังระวัง
รับทราบ
โอ้ยซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้ว ซ้ำซ้ำซ้ำก่อนโอ้โหซอมบี้มันกระโดดสูงว่ะ เห็นไหม โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ซอมบี้บานเลย
ไม่มันกระโดดสูงจังวะครับ เป็น skill อ่ะ
skill skill skill
อ๋อ
Only twenty-five left. Keep up the good work.
พิตี้ขวามีนี่ มันขึ้น
มันขึ้นมาอะไรวะเนี่ย
ซอมบี้ซอมบี้เอ้ยหลังหลัง
ที่หอคอยนู่นนะ
You've got gas inbound.
ซอมบี้มาเหรอ
Safe zone relocated.
ซอมบี้ขึ้นมาบนตึกนะระวัง
ครับผม เคาะไปก็เปลืองกระสุนว่ะตรงนู้นน่ะ โอ้โหวงไปต่อวงไปต่อทางนู้นได้อยู่ได้อยู่เรามีที่สูงเล่นอยู่
โอ้โดนล้อม
หลังคาตึกด้านข้างเต็มเลย
Heading in.
หืมซอมบี้ drop ของเยอะอยู่โอเคอยู่
ไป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 
โอ้โหมันก็เคาะจังเลยวะเฮ้ย เคาะหนักมาก ฮู้ ไม่มีเกาะเล่นเลย
Gas is moving.
โคตรเปลืองเลยยิงซอมบี้เปลืองกระสุนมาก ต้องย้ายตึกอะต้อง
ขอบคุณครับ
Enemy soldier incoming.
โอ้โหหลอนทั้งคนทั้งซอมบี้แล้วตอนเนี้ย ผมขยับไปอีกตึกนะ โอ้โหซอมบี้นัวกันข้างล่างอะ ตายตายตาย
I see movement.
ข้างล่างเหรอ โอ้โหซอมบี้มันกระโดดขึ้นมาบนตึกได้ไหมเนี่ย ใครโดดร่มใครโดดร่มไปไหนก็ไปไปอย่ามายุ่ง
Teammate has been designated as most wanted.
เอามัน ตายมัน โดนซอมบี้ มัน โดน ซอมบี้ลุมสกรรม
Guard them at all costs.
แสดงว่าซอมบี้มันอยู่นอกวงได้
Enemy dropping into the A O. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
ใครอยู่ข้างล่างวะเพื่อนเหรอ โอ้โหตื่นเต้นว่ะโหมดเนี้ย โอ้โห เกาะผมไม่มี ซอมบี้โอ้โหซอมบี้กระโดดสูงมาก
There, I got movement.
เกาะผมไม่มี มันวิ่งมาแล้ว โอ้โหดูดิ หลอนนะเนี่ยเอาจริง โอ้เต็มหลังคาเลยอันนั้นซอมบี้น่าจะทีมเดียวกัน โยนกล่องกระสุนไปเลย
I see outside the zone. Better get moving.
มันกระโดดมาตึกนี้แล้วปะเนี่ย ผมไม่กล้ายืนเนี่ยโดนในข้างล่าง ยิง เฮ้ย โอ้โหไม่รู้ต้องมองตั้งกี่ทางสามร้อยหกสิบ
Dropping into the area. Watch the skies.
Contact.
โดนซอมบี้กัดตาย
วงมาแล้ว เฮ้ยโอ้โห
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
โอ้โหอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยกูจะยิงใครดี เฮ้ยทำไมยิงไม่เข้าวะเฮ้ย ซอมบี้มา วู้
Red mark. Ready to that.
โอ้โหอะไรเยอะแยะวะเนี่ย ไป วงบีบแล้วชิบหายแล้ว โอ้โหคนอีก โอ้โห เรายังมีอีกหนึ่งชีวิตนะเป็นซอมบี้เราเป็นซอมบี้แล้ว <laughs> มาแล้วเว้ย เหลือสามคนเอง สองหนึ่งฮะสองหนึ่งตอนนี้อุ๊ย ไปลุมมัน อ๋อซอมบี้เหลือหลายตัวมากเอ้า แล้วคืออะไรเราเราต้องไปช่วยกันลุมคนเหรอ ปาระเบิดได้ซอมบี้ปาระเบิดได้ อี เอ็ม พี ได้ฮะ ลุมมันนี่แหละเอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> โอ้ เอายังชนะอยู่เลยเนี่ย แล้วฮอมารับใครถามก่อนเหลือแต่ซอมบี้ฮัลโหล พี่พี่มารับใครครับ แล้วทีมใครได้ที่หนึ่งเดี๋ยวกันงงงงเดี๋ยวกันงง ทีมผมปะใช่ไหมไม่ใช่ ซอมบี้ถือปืนอะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อเขาเขาใช้โมเดลเดิมนะเขาใช้โมเดลเดิมก็เลยเออก็เป็นซอมบี้ถือปืนนั่งบนเหาะ
Siomai rice. Siomai rice.
Siomai rice. Ako ay nagugutom. Gusto ko siomai rice.
เย้ เย่เย่อยาก เป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
Hoy, hoy, hoy.
เอาเงียบเลยดิมึง
<laughs>
Wala naman marinig sa'yo, tana mo.
อาสปรองป่องป่อง โคตรมันเลยคุณผู้ชมโอ้โหเป็นโหมดที่มันมาก ผม love การอัปเดตในเกมนี้มากๆโอ้โหแต่ โอ้โหมันอยู่นะเอาเรื่องอยู่ ลูกซองก็ใช้ได้เลยในโหมดเมื่อกี้สอยทั้งซอมบี้สอยทั้งคนนี่ เอาเรื่องนะฮะ ผมไม่รู้ว่า snipe ในโหมดนี้จะ work หรือเปล่านะเพราะซอมบี้มันพิ้วมาก แถมซอมบี้มันมีระเบิด stun เป็นแก๊สเป็นอะไรก็ไม่รู้เราเล็งมันยากเมื่อกี้เราชนะก็จริงแต่ว่าเราชนะใน ในส่วนของซอมบี้นะครับเพราะว่าผู้รอดชีวิตตายหมดเลยแต่ถ้าเราเป็นผู้รอดชีวิตใช้ปืนจนชนะเหลือหนึ่งเดียวได้นี่น่าจะมันฮะ เดี๋ยวค่อยชวนเพื่อนมาเล่นละกันนะฮะโอเค สำหรับอัปเดต Halloween ในครั้งนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับโอเคถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยบ๊ายบาย see you again next time.